พบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปของเรานะครับ วันนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญกับยูนิเซฟด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะรีวิว ฮอนด้า โอเดสซี่ นะครับ วันนี้เรารีวิว ฮอนด้า โอเดสซี่ กันนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟนะครับ ยูนิเซฟ แอดไลน์ได้ที่ UNICEF Donation นะครับ แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟ เพราะว่ายูนิเซฟช่วยทางด้านการขาดอาหาร การป่วยไข้โควิดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องการศึกษา แล้วก็เรื่องความสวัสดิภาพนะครับ ในประเทศที่เคลื่อนนะ มีสงครามเนาะ ยูนิเซฟก็จะเข้าไปช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ ทำบุญเป็นสากลนะครับ ไม่มีศาสนานะครับ ไม่จำกัดศาสนานะครับ เชิญพบกับรีวิวครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารีวิว ฮอนด้า โอเดสซี่ กันมา ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือรถ ฮอนด้า โอเดสซี่ นะครับ เป็นของเล่นที่ญี่ปุ่นนะ ค่อนข้างสวยเลย สังเกตได้นะครับ นี่เป็นของเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอเดสซี่ นะฮะ ค่อนข้างจะเลอะเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราไปเซตฉากมาเนาะ ก็เลยประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็น ฮอนด้า โอเดสซี่ นะครับ ของเล่นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยพอสมควรเนาะ เราทำรถฝรั่งไปแล้ว เราก็ทำรถญี่ปุ่นกันบ้างนะครับผม คละๆกันไปนะครับ คันนี้เป็นโมเดลนะครับ โมเดลของ ฮอนด้า โอเดสซี่ นะครับ สีออกแดงๆเนาะ เป็นโมเดลที่ขายในประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับนักสะสม สวยอยู่เหมือนกันสำหรับโมเดลนะครับ อันนี้น่าจะไป get low หรือว่าโหลดต่ำลงสักนิดนึง จะดูดีมาก สาย 4 wheel คงอยากยกสูงนะฮะ ดูซูมๆกันนะครับ อันนี้คือ ฮอนด้า โอเดสซี่ ชื่อรุ่นเห็นชัดเจนนะครับ วันนี้เราก็มาดูกัน เป็นการรีวิวที่สวยงามมาก สวยจริงๆ จะชนแล้วครับ จะชนแล้วเดินหน้าหน่อย อีกนิดหนึ่ง ไม่ต้องใช้มือจับสิครับ อีกนิดนึง อีกหน่อยหนึ่งนะ โอเค เริ่มสวยละ เป็นรถที่เป็นรถครอบครัวที่ญี่ปุ่นนิยมใช้กันอยู่ช่วงหนึ่ง จะเห็นว่าเป็นรถที่เป็นวากอนนะ station wagon ประมาณนั้นนะฮะทุกท่าน อันนี้เป็น ฮอนด้า โอเดสซี่ นะครับ เป็นรถในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมืองไทยก็มีนำเข้ามาบ้างเหมือนกันนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่น้อย ส่วนใหญ่จะเป็นรถนำเข้าเท่านั้นนะฮะ รถนำเข้า ส่วนตอนนี้ก็น่าจะเป็นรถนำเข้าเหมือนเดิมฮะ ยังไม่มีมือหนึ่งเข้ามาในเมืองไทยนะฮะ ยกเว้นนำเข้า เพราะฉะนั้นสบายใจได้ไม่ได้ผลิตในเมืองไทยนะฮะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ